24 บุคคลบางคนทำตนให้เดือดร้อน ขวนขวายประกอบสิ่งที่ทำตนให้เดือดร้อน บุคคลบางคนทำผู้อื่นให้เดือดร้อน ขวนขวายประกอบสิ่งที่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน บุคคลบางคนทำตนให้เดือดร้อน ขวนขวายประกอบสิ่งที่ทำตนให้เดือดร้อนด้วย ทำผู้อื่นให้เดือดร้อน ขวนขวายประกอบสิ่งที่ทำผู้อื่นให้เดือดร้อนด้วย บุคคลบางคนไม่ทำตนให้เดือดร้อน ไม่ขวนขวาย ประกอบสิ่งที่ทำตนให้เดือดร้อน ไม่ทำผู้อื่นให้เดือดร้อน ไม่ขวนขวายประกอบสิ่งที่ทำผู้อื่นให้เดือดร้อน บุคคลนั้นไม่ทำตนให้เดือดร้อน ไม่ทำผู้อื่นให้เดือดร้อน เป็นผู้มีความหิวหมดแล้ว เป็นผู้ดับแล้ว เป็นผู้เย็นแล้ว เสวยความสุข มีตนอันประเสริฐ สำเร็จอิริยาบถอยู่ในปัจจุบันนี้แหละ 25 บุคคลผู้มีราคะ บุคคลผู้มีโทสะ บุคคลผู้มีโมหะ บุคคลผู้มีมานะ 26 บุคคลบางคนได้เจโตสมถะ ความสงบแห่งใจในภายใน แต่ไม่ได้ปัญญาเห็นแจ้งในธรรมคือ อธิปัญญา บุคคลบางคนได้ปัญญาเห็นแจ้งในธรรม คืออธิปัญญา แต่ไม่ได้เจโตสมถะในภายใน บุคคลบางคนได้เจโตสมถะในภายในด้วย ได้ปัญญาเห็นแจ้งในธรรม คืออธิปัญญาด้วย บุคคลบางคนไม่ได้เจโตสมถะในภายในด้วย ไม่ได้ปัญญาเห็นแจ้งในธรรมคือ อธิปัญญาด้วย 27 บุคคลผู้ไปตามกระแส บุคคลผู้ไปทวนกระแส บุคคลผู้ตั้งตัวได้แล้ว บุคคลผู้ข้ามถึงฝั่งยืนอยู่บนบก เป็นพราหมณ์ 28 บุคคลผู้มีสุตะน้อย และไม่ได้ประโยชน์เพราะสุตะ บุคคลผู้มีสุตะน้อย แต่ได้ประโยชน์เพราะสุตะ บุคคลผู้มีสุตะมาก แต่ไม่ได้ประโยชน์เพราะสุตะ บุคคลผู้มีสุตะมากและได้ประโยชน์เพราะสุตะ 29 บุคคลผู้เป็นสมณะไม่หวั่นไหว บุคคลผู้เป็นสมณะบัวหลวง บุคคลผู้เป็นสมณะบัวขาว บุคคลผู้เป็นสมณะสุขุมารในหมู่สมณะ จตุกกมาติกา จบ